สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะป้าบัวพาปลูกหอมแบ่งอีกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าเอาไว้ที่เดิมเนาะมันก็จะเป็นเชื้อราค่ะ เน่าตายไปป้าบัวก็ถอนค่ะ แล้วก็ซื้อดินใหม่มาปลูกค่ะเนี่ยค่ะ มาปลูกกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาปลูกกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกหอมแบ่งงวดนี้ป้าบัวไม่ตัด รากนะคะ ตัดแต่ใบค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ต้นเล็กมากเนี่ยค่ะ อันไหนไม่ดีแล้วก็เอาทิ้งไปค่ะ นี่ ดูว่ามันไม่ดี ปลูกไว้ค่ะ ถ้าเขางามดีหรือว่าเขาไม่เป็นเชื้อราเราก็เอาไว้ ขยายพันธุ์ช่วงหน้าหนาวค่ะ นะคะ ป้าบัวไม่ตัดรากค่ะ ตัดแต่ยอด ตัดแต่ใบค่ะ นี่ค่ะ นี่ ต้นก็แข็งแรงดีค่ะ แต่ถ้าเอาไว้ที่เดิมนี่ก็คงจะ แบบตาย เป็นเชื้อราค่ะ นี่ ปลูกเป็นต้องขยายเป็นและก็ดูแลเป็นค่ะ ปลูกเป็นต้องดูแลเป็น เราก็จะได้ไม่ซื้อเขา อีกค่ะ นี่ป้าบัวซื้อมาจากตลาดนัดเขามีคนแก่ที่เขาปลูกหอมแบ่งขายค่ะ มีคนแก่ที่เขาปลูกหอมแบ่งขาย เขาก็ ถอนมาขายครั้งละ ยี่สิบกรัมค่ะ บางคนก็ซื้อไปปลูก บางคนก็ซื้อไปกิน ป้าบัวก็ซื้อมาร้อยนึงค่ะ ซื้อมา เมื่อปีก่อนนู้นค่ะ ป้าบัวก็มาขยายพันธุ์ไว้ นะคะ ใบเน่าๆก็เอาออกนะคะ ใบเน่าๆใบแบบเนี้ย มันจะพา เป็นเชื้อรา นะคะ ปลูกเป็นต้องขยายเป็นค่ะ ดูแลเป็นค่ะ เมื่อดินทรุดไปลงไปเราก็พรวนดินแล้วก็ เสริมดินใหม่ เสริมดินใหม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ไปส่งหลานก็แวะซื้อดินมาด้วยค่ะ ค่ะ กระป๋องเก่ากระป๋องอะไรก็นำมาปลูก ปลูกเป็นต้องขยายเป็น กินเป็นต้องปลูกเป็นค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ก็แบ่งไปให้เพื่อนปลูกครึ่งนึงเลย <laughs> ป้าบัวปลูกไม่หมด มันเยอะไป ถอนหมดเลยค่ะ กระป๋องเล็กกระป๋องน้อย กระป๋องเล็กๆแบบนี้ก็ต้นเดียวค่ะ ปลูกแล้วก็โยกไปตากแดดค่ะ เพราะว่าเขา ชอบแดดเต็มวันแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ วันไหนฝนตกยิ้มยิ้มย้อยๆเราก็ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าเขาไม่เปียกเลย เขาไม่เปียกเลยค่ะ กระถางเล็กกระถางน้อย กระถางปานกลาง นี่ยังไม่หมดอีกนี่ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกนี่จะไปปลูกไหนหนอ เนี่ยค่ะยังปลูกไม่หมด อ้าวเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ น้ำนางเอกของเราจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รดลงไปเลยค่ะ เมื่อดินซุดดินอะไรก็เสริมดินค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ป้าบัวก็พาปลูกหอมแบ่งค่ะ ปลูกเป็นต้องขยายเป็นค่ะ กินเป็นต้องปลูกเป็นค่ะ ก็ถ้า ขอบคุณเพื่อนเก่าที่เข้ามาชม และก็มาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวตลอดนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ว้ายไม่ได้กด โทรศัพท์